เลย
ไปไปหา
ซึ่งผมไม่ได้คือใจที่ผมทำอย่างนั้น
ไปหา
เฮ้ย ไม่ไปหาสมบัติหรอพี่
ก็ไปแล้วคุณจะไปไหน
ก็ไปหาสมบัติมั่ง ซึ่งผมก็ไม่ยังไม่พอใจกับการที่มันได้สองกอง
ไม่สิ
เราอยู่ตรงนี้ โอ้โหยังไกลเลย โคตรไกล
เอาคุณมีนะเดี๋ยวไปนะเดี๋ยว
มีดิ
เอาผมคิดว่าคนไม่มี
มันไม่มีอ่ะ เอามามามาโอ้โหยังไกลเลย
ไม่เป็นไรสมบัติแล้วมี
โอ้ มันเป็นสมบัติ
ทำไมฝนมันตกบ่อยอ่ะ
ช่วงนี้ดูมันมรสุมนะ ทุกคนก็ระวังด้วยนะครับฝนอาจจะเป็นใคร
หาสมบัติหาวันพีชหาวันพีช
แต่ก็ไกลอยู่นะเอาเรื่อง
เออโอ้ว่าไงลูกน้อง
อืม
นายกี่ชื่ออะไรดีอ่ะปีเตอร์เออปีเตอร์
ทำไมผมไปทางนี้แล้วมันกลับไปทางนู้น
ไม่รู้อ่ะสมบัติอยู่ใกล้บ้านมั้ง ไม่รู้เรื่องเลย
มาแล้ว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 
ไม่รู้เรื่องรู้สาเลย
เฮ้ย
คุณเดียว เดียว ไปไม่ทันคุณนี่หมุนอะไรไป
เขาเรียกว่าทางมันไกลนะครับน้อง ทางมันซับซ้อน
แบบร้อน
ดูผมเป็นตัวอย่างขนาดผมยังขับไม่ถูกเลย
ว่าทำไมนะอุ้ยปิ่นเกาะละ
หืมคุ้นๆนะ
เกาะเหมือนบ้าน
คุ้นๆนะไม่ท็อตด้วย
เหมือนบ้านเราเลย
คุ้นๆเนาะ
นี่มันคือไง
สถานที่นี่มัน
ใครตีดากไอ้ปลานี่อีกแล้ว
โอ้ผมเกลียดเลยป่านะ
นี่มันตีดากผมนี่ดากแหกไม่ได้ขี้ออกเลย
ขอปาหน้ามันหนึ่งครั้งนะปานี่ตีอย่างตีคือถึงบล็อกแล้วนะประเด็นอ่ะ
ตีกวน ตีกวนส้นตีนน่ะ
เออจริงผมตายกับมันตอนที่ผมสร้างไอ้กรงนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมขอ
เก็บเก็บเก็บแป๊บ
ขอแซบแซบปลาก่อนนะคุณ เหนียวเหนียวเหนียว
มามามา โอ้ยอิ่ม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 
เลือดเอเนจีมีใครยิงวะ
โอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ อีกไกลเลย
เดี๋ยว ฟ้าผ่า เราต้องขึ้น
เนี่ยเรามาตรงนี้ได้ไงเนี่ยทำเนี่ย
ไอ้ต้องขึ้นเรือเหรอคุณคุณทุบเรือเหรอ
ไม่ต้องก็ได้นะผมมา
คุณทุบเรือแล้วเหรอ
ทุบไปแล้ว
ทำไมต้องทุบว่าของคุณ อะไรวะ
นั่นแหละคือไทยที่ผมผมต้องทำอะไรเร็วๆไม่งั้นผมแตกงั้นแน่
คุณเดี๋ยวรอผมด้วยผมขอ
คุณ
ผมไปเก็บเรือ
คาบเรือเป็นแล้วนะ
อ๋อคุณ
ไม่เป็นไรคุณคาบได้ดิคุณก็ฉลาดพอนี่นะจะคาบได้ผมจำว่าผมผมมีแผนที่
แฟนที่
คุณจะคุณจะมาคุณจะมา คุณจะมาเถียงคนที่มีแผนที่อย่างผมเหรอ
คุณผมร้อง อยู่ไหน
เฮ้ยผมน่าว่าผมน่าทำแผนที่อ่ะคุณจะไม่น่าหลงเลย
อยู่ไหน
ผมผมเห็นผมเห็นหน้าคุณเลยนะประเด็นอ่ะ
อยู่ไหน
เออเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไหน
หันหลังหันหลังตรงมาเออตรงมาตรงมาตรงมาแล้วก็เจอเกาะแน่ นี่แหละพายุของแผนที่ว่าผมน่าจะมีสักสองอันอ่ะ
คุณอยู่ไหน
ตรงมาเรื่อยๆนี่เห็นเหรอนั่นนั่นนั่นเฮ้ยเฮ้ย พยาธิพยาธิหนีเร็วเร็วเร็วพยาธิ
จะใช่ด่าผม
เฮ้ยพยาธิจริงต้องช่วย โคตรน่าเกลียดโอ้โอ้ ดูดิ
โอ้ยจริงด้วย
พยาธิ มันคือพยาธิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาจะไปหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจว่ะ ไปดูศึกกันทุกคนนะครับนะ หาเรื่อง เราตีอีกแล้วผม
คุณไปไหน
มาดูนี่มาดูมาดูมาดูผู้ช่วยมาดู โอ้ฉากตึงเร็ว
เห็นแล้ว
ระหว่างเมกาโลดอนกับไดโนเสาร์ฟันหย่อนใครจะชนะกัน
หมุนติ้ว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 
โอ้ย
ใครตีดาบผมอีกแล้ว
เอาละแล้วเมกาโลดอนเกือบ
หาเรื่องผมลงน้ำอ่ะ
ปลาฟันเย็นใครชนะกันเราฟังสองฟันเร่งเชิงนะครับ
หาเรื่องผมลงน้ำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องกลายเป็น มาราธอนวิ่งวนนะ
พยาจริงๆเนี่ยอะไรวะวิ่งอย่างไวใครด่ากู
อ่อนว่ามัน มันสู้กันเสร็จแล้วนะเมื่อกี้
คุณไปเลยอาลำบัดมันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา
อืม มันไม่ใช่เรื่องแต่ว่าข้างบนนะไม่น่าจะเป็นเรื่องแล้วแหละ
อะไร
ที่ข้างบนดูดิ
ไม่ตายหรอก
ข้างบนเป็นน่าจะเป็นเราแต่น่าจะมีเรื่องข้างบนข้างบนน่าจะอีกเยอะเลยนะเตรียมอาวุธให้พร้อม
วน เออ
ล่าบาพวกมันหมด
ลากบา
อย่าให้มัน
ลากบาคนที่ใส่รองเท้าสีน้ำตาลอ่ะ
มา ถิ่น เรามาถิ่นมันเราก็ต้องจัดการคนที่อยู่นี่
ผมจะลากบาคนที่ใส่สีรองรองเท้าสีน้ำตาลอ่ะ คุณอยู่ไหน
เหล็ก โคตรไม่เห็นจริงๆเหรอข้างหลังอะ
ไม่คุณไปทางไหนคุณจะไปทางไหน
สีเขียวอะ อยู่อยู่เกาะนี่กูอยู่นะ
กูได้กูได้ไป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 
แล้วคุณกวางแบบโอ้โห
ไฟ
เออเกือบแล้วเกือบแล้วฆ่าผมแล้วดิ
ไม่คุณคุณตัวปัญหามาแล้วตัวปัญหามาแล้ว
เฮ้ย โอ้ย นี่นี่นี่ผมตายผมตายก็
มีด่าคุณหล่นด้วย
คนฆ่าคนเลยคนฆ่าผมอ่ะ มึงอาจฆ่าคนที่มีแผนที่เหรอผมเป็นคนนำทางนะ
ซอมบี้งู
ซอมบี้เลยตีทีมันล็อกคนแต่มันคุณมันถึงคุณกลับล็อกผมอ่ะ
รีบแล้วแล้วทำไมอันนี้มันหล่นบ่อยจังในถังน้ำโง่นี่
อยู่ตรงนู้นเลยอ่ะโอ้โหตรงที่แบบโคตรเยอะบน
เฮ้ยเอาดีๆเกมอะไรเหี้ย
ฆ่าก่อนฆ่าก่อนฆ่าก่อนไอ้ผีนี่
คุณไปไหน
ไอ้จิซอนจีน่ะ
คุณไปไหน
เออ โอ้ย